เดี๋ยวเราจะไป เรียนรู้การใช้โปรแกรม Processing นะครับ Processing เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าจอขึ้นมาให้ดูก่อนนะครับชวนทุกท่านดูคลิปนี้นะฮะ คลิปนี้หน้าจอของโปรแกรมนะ สร้างจากโปรแกรม Processing นะครับ ก็คือ อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อันนี้เขาทำโปรแกรมติดต่อกับตัวเซ็นเซอร์นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียก gyroscope หรือเปล่าก็คือเซ็นเซอร์วัดความเอียงนะครับที่ใช้ในพวกโดรนพวกนี้ เขาก็จะเขียนโปรแกรมนะครับติดต่อกับตัวเซ็นเซอร์นะฮะก็คล้ายๆกับสิ่งที่เราจะทำวันนี้แหละครับแต่ของเราจะมีความซับซ้อนน้อยกว่านะแล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดที่อ่านได้เนี่ยไปแสดงผลบนคอมพิวเตอร์นะครับนะก็จะได้เป็นกราฟิกสวยๆแบบนี้ออกมานะครับเดี๋ยวเราจะ มาทดลองทำในวันนี้นะครับการดาวน์โหลดมาใช้งานนะครับก็เมนูดาวน์โหลดจะอยู่ตรงนี้นะฮะเลือกระบบปฏิบัติการแล้วก็ บิตเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านสามสิบสองบิตก็เลือกที่สามสิบสองนะฮะถ้าเป็นหกสิบสี่ก็เลือกหกสิบสี่นะฮะหรือจะเป็น Mac นะครับก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ใช้ได้ทั้ง Mac โอ เอส ทั้ง Windows เลยนะครับนะก็เป็นโปรแกรมฟรีนะครับที่ดีมากๆเลยนะผมว่า โปรแกรมฟรีเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับนะ ถ้าเกิดดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยเข้าโปรแกรมนะครับเข้าโปรแกรม หน้าตาของโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับนะหน้าตาของโปรแกรมก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับ โปรแกรมที่เราจะทำในวันนี้ให้ท่านดูก่อนนะครับอันนี้โค้ดที่ผมเตรียมมาแล้วนะครับนะ เดี๋ยวผมสาธิตก่อนนะผมกดรันตรงนี้นะคล้ายๆกับ Arduino นะมันก็จะมี หน้าตาคล้ายๆกันนะครับนะแต่เขียนด้วยภาษา Java นะครับ ปุ๊บอ่านี่โปรแกรมที่เราจะทำในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดเลื่อนนะฮะเลื่อนปื๊ดขึ้นไปนะหมุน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 อ่ะเดี๋ยวผม split เป็นสองหน้าจอนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แปลงค่าจากตัวเลขที่เราเห็นกันอยู่นะฮะเป็นกราฟแท่งนะครับ ผมลดลงไปนะครับ ค่าที่อ่านได้ก็จะ ค่าที่อ่านได้ก็จะมาโชว์บนคอมพิวเตอร์นะครับแบบนี้นะฮะเลื่อนขึ้นไปนะครับเลื่อนขึ้นไป นะ ก็จะทำให้เราเข้าใจข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับนะอะไรพวกนี้ ก็จะเป็นพื้นฐานในการประยุกต์ใช้งานในระดับต่อไปนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเขียนโค้ดใหม่เลยนะครับจริงๆผมเตรียมโค้ดไว้ก่อนหน้านะครับเดี๋ยวก็จะ พา พวกเราเขียนนะครับบรรทัดต่อบรรทัดเลยนะครับ ในโปรแกรม Processing เนี้ย จะมี ฟังก์ชันอยู่สองฟังก์ชันนะครับคล้ายๆกับ Arduino นะครับคล้ายๆกับ Arduino เลยนะฮะ ก็จะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า setup นะเหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขยายหน้าจอ มันมีฟังก์ชัน setup แล้วก็ฟังก์ชัน draw นะ draw draw คล้ายๆกับ Arduino นะครับ มี สอง ฟังก์ชันเช่นกัน แต่ Arduino จะเป็น Setup กับ Loop ใช่ไหมครับ แต่โปรแกรมนี้มันเป็นโปรแกรมสำหรับ ผมคิดว่าเป็นงานงานกราฟิกนะครับ ก็คือมันก็ใช้ คำสั่งชื่อฟังก์ชันว่า draw นะฮะที่แปลว่าวาดนะครับ เรากด play ลองดูนะครับ ตอนนี้น่าจะยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่าก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้คือ พื้นฐานเลยยังไม่ได้เขียนอะไรลงไปในกล่องนะฮะขั้นตอนนะครับเราจะต้องดึงค่านะครับจาก Arduino เข้ามาที่คอมพิวเตอร์โดยใช้โปรแกรม Processing ให้ได้ก่อนนะครับ นะเดี๋ยวผมจะวาดบล็อกให้ดูก่อนนะครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือ เรามี Arduino ใช่ไหมครับ Arduino นะ ซึ่งต่อสาย ยู เอส บี เข้าที่คอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ คอมพิวเตอร์ นะคอมพิวเตอร์อันนี้เป็นสาย ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี นะซึ่งสาย ยู เอส บี เนี่ยมันจะมี หน้าที่การทำงานอยู่ สอง อย่างก็คือเป็นแหล่งจ่ายพลังงานนะครับให้กับบอร์ด Arduino อันดับที่ สอง ก็คือเป็น เส้นทางในการสื่อสารระหว่าง Arduino กับคอมพิวเตอร์โดยใช้ สัญญาณแบบอนุกรมนะครับที่เรียกว่า Serial นะครับทีนี้ เวลาเราใช้งานนะในโปรเจกต์นี้เราจะดึงค่านะครับจากสัญญาณที่เป็น Analog นะครับที่ช่อง เอ ศูนย์ นะฮะ ผ่าน Arduino Arduino แปลงเป็นสัญญาณดิจิตอลแล้วก็ส่งออกไปหาคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะโชว์กราฟนะครับโชว์กราฟแท่งนะครับโดยใช้โปรแกรม Processing นะครับนะอันนี้ เป็น block diagram ที่เราจะทำในวันนี้นะครับ ทีนี้เราตัดไปที่ หน้าจอนะครับโอเค ทีนี้เราต้องดึงนะฮะ library นะฮะ library serial ของ โปรแกรม Processing นะครับโดยใช้คำสั่ง import นะฮะ import processing นะครับ processing dot นะฮะ serial นะครับ dot ดอกจันนะ ฮะ ความหมายก็คือเราจะใช้ library คล้ายๆกับการ include ในโปรแกรม Arduino นะครับนะ อ่าแล้วก็ใช้ library ที่ชื่อว่า serial นะโดยที่แพ็กเกจที่อยู่ในตัวของมันนะคำว่า library ก็คล้ายๆกับกล่องเครื่องมือนะครับเราจะหยิบใช้อะไรในกล่องเครื่องมือนะครับแล้วก็หยิบมาฮะแต่ความหมายตรงนี้ก็คือเราหยิบมันทั้งหมดเลยนะครับนะฮะก็คือดอกจันตรงนี้หยิบมาทั้งหมดเลยนะยกกล่องเครื่องมือมาเลยเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวจะเลือกใช้อันไหนก็ค่อยเลือกดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้ เมื่อเรา import library มาแล้วเนี่ยนะเราสามารถประกาศนะครับนะตัวแปร นะชื่อว่า get นะครับนะอันนี้โค้ดนี้ผมไม่ได้คิดเองนะครับผมก็ไปก๊อปตัวอย่างในเน็ตเข้ามานะครับแล้วก็มาอธิบายให้ทุกท่านดูนะบรรทัดต่อบรรทัดว่ามันคืออะไรนะครับ ทีนี้ ใน Setup เนี่ยนะเขาบอกว่า size นะครับ size นี่ก็คือเป็นขนาดของหน้าต่างนะครับนะ ผมกำหนดเป็น หนึ่งพันสามร้อย กว้าง หนึ่งพันสามร้อย พิกเซลนะครับนะ สองร้อยคูณสองร้อย ก็คือขนาดของหน้าต่างเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยคูณสองร้อย นะครับ เดี๋ยวเรา run ลองดูนะครับ ผมกด run นะครับ ปุ๊บนี่ก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับนะที่ใหญ่ขึ้น ผมกำหนดนะครับนะ get นะตัวแปร get ที่เราประกาศก่อนหน้านี้นะครับ เท่ากับนะ new นะ serial เรากำลังจะบอกว่า เราจะใช้พอร์ต serial นะครับนะชื่อพอร์ตว่า คอม สี่ นะ คอม สี่ พอดีเครื่องผมมันชื่อคอมว่า คอม สี่ นะครับพอร์ตตัวนี้นะเราดูได้ยังไงนะครับนะเราถ้าเกิดใช้ Windows สิบ นะครับ คลิกขวาที่ Start ไปที่ Device Manager นะครับ ถ้าเกิดเป็น Windows เจ็ด นะครับ ก็ต้องหา Device Manager ให้เจอนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะฮะนะ ตรงพอร์ตตรงนี้นะครับนะชื่อพอร์ตว่า คอม สี่ นะครับ คอม สี่ นะ เราระบุลงไปเลยนะครับว่าเป็น คอม สี่ แบบนี้นะครับ นะจากนั้นความ ความเร็วในการสื่อสารนะครับ เก้าพันหกร้อย นะ เราต้องกำหนดให้เหมือนกันกับ Arduino นะฮะ นะจากนั้นก็ get buffer นะครับ buffer until backslash n นะครับ มันกำหนดนะ parameter ให้กับ buffer บอกว่า จะรับนะจะเก็บค่าจาก serial เนี่ยไปจนกระทั่งถึง อักขระ enter นะครับ ถ้ามีการกดปุ่ม enter นะครับ มันก็จะจบนะ หยุดการรับนะครับ อันนี้เป็นการกำหนด parameter ให้กับ buffer นะครับ buffer ทีนี้นะครับ ผมกำหนด background นะครับ background ศูนย์นะ อันนี้จะกำหนด background ให้เป็นสีดำนะครับนะ ผมไม่รู้ว่าคอมเมนต์สีดำภาษาไทยไม่ได้นะ black นะครับ อันนี้เป็น black นะครับ เดี๋ยวเรากด run ลองดูก่อนนะครับ อ่า เราก็จะได้หน้าต่างสีดำๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้ผมกดสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อหยุดนะ อ่า เราไปที่ เราสร้างนะครับ เราสร้าง สี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับ สี่เหลี่ยมก็จะใช้คำสั่ง rect นะครับ rect ย่อมาจาก rectangular นะครับ ที่แปลว่าสี่เหลี่ยมนะครับ ที่ตำแหน่ง หนึ่งร้อย นะครับนะแล้วก็ ยี่สิบ นะ x y x y ก็คือขนาดบนหน้าจอนะครับ x y นะ ที่ x เท่ากับ หนึ่งร้อย y เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบดูก่อนนะครับห้าสิบ ห้าสิบ ทดสอบดูก่อนนะครับว่าคำสั่งเล็กนี้เป็นยังไงนะครับ เวลาเราเขียนโปรแกรมเนี่ย เราอย่ารันรวดเดียวจบนะครับนะไม่ไม่ใช่ว่าเขียนโค้ดรวดเดียวแล้วก็รันเลยนะครับมันจะงงนะ ก็ เขียนแล้วก็ทดสอบเขียนแล้วก็ทดสอบแบบนี้นะครับนะคำสั่งเล็กเมื่อกี้ก็คือสร้างสี่เหลี่ยมนะครับที่จุดนะที่จุดนะครับซ้ายบนตรงนี้ที่หนึ่งร้อยกับยี่สิบนะครับ x กับ y แล้วก็ขนาดความกว้างห้าสิบพิกเซลแล้วก็ ขนาดความสูงนี่ห้าสิบพิกเซลนะครับ เราจะเอาค่าออกมาแสดงก่อนนะครับค่ามาแสดงบนที่โปรแกรม processing ของเราเนี่ยนะฮะ ก็จะใช้คำสั่งนะครับ สร้างฟังก์ชันขึ้นมาอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับชื่อว่า void นะฮะ serial event นะครับ event แบบนี้นะครับ i นะครับนะสร้างตัวแปรตัวหนึ่งชื่อว่า i ขึ้นมานะครับ float นะตรงนี้จะเป็น คำสั่งเป็นชนิดของตัวแปรที่เป็นทศนิยมนะครับนะ get นะอันนี้เป็นการรับค่าจากไอตัว บอร์ด Arduino นะครับ get string until backslash n นะ backslash n อ๋อตรงนี้นะครับนะ เราลืมตรงนี้นะครับ พิมพ์คำสั่ง serial get ตรงนี้นะครับนะลองดูก่อน โอเคนะครับตอนนี้ตัวเลขมาโชว์ที่โปรแกรม processing ได้แล้วนะครับนะผมหมุนหมุนตัว ตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับนะหมุนตัวต้านทานปรับค่าได้นะ มันก็จะเปลี่ยนค่าบนโปรแกรม processing ของเรานะครับ ทีนี้ตอนนี้เรา เก็บค่านะครับนะค่า Analog จากโปรแกรม Arduino เนี่ย มาโชว์ที่คอมพิวเตอร์ได้แล้วนะครับทีนี้เราจะเอาค่าตัวนี้นะไปใช้ใช้งานต่อนะครับทีนี้ ผมต่อนะครับ นะตอนนี้ค่าที่ได้เนี่ยเก็บไว้ในตัวแปร i นะครับ ทีนี้ผมจะเอาไป กำหนดนะครับ ค่า ความกว้างนะครับของไอตัวสี่เหลี่ยมที่เรากำหนดเมื่อกี้นะครับผมกดรันนะ ผมกดรัน ทีนี้ผม หมุนนะครับหมุนลงนะหมุนลงเดี๋ยวผม โชว์ โชว์เป็นสองหน้าจออ่าอันนี้เนี่ยครับแบบนี้ ทีนี้ผมหมุนลงนะครับอ่าหมุนลงนะ อ่าสี่เหลี่ยมของเราเนี่ยก็จะมีความกว้างนะครับแคบลงแบบนี้นะครับนะมันก็คล้ายๆกับเอาค่าที่รับได้เนี่ยไปวาดรูปต่อนะครับอ่า อันนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับนี่นะ อ่ะทีนี้เราจะโชว์ข้อความบ้างนะครับนะไว้ฝั่งซ้าย อ่าฝั่งซ้ายของกราฟที่เราอ่านค่าได้นะครับนะ ก็ คำสั่งที่ใช้ในการ เขียนข้อความนะครับ ก็คือ text นะ text แบบนี้นะครับ text แล้วก็ ผมโชว์คำว่า analog value นะครับนะ value แบบนี้ analog value ที่ตำแหน่ง สิบ สามสิบ นะ อันนี้ก็คือพิกัด x y นะพิกัด x y บนหน้าจอนะครับ นะกดรันทีหนึ่ง นะ คำว่า analog value ก็จะมาโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ นะ ทีนี้ผมจะเอาค่ามันมาโชว์นะครับ มาแสดงนะฮะ ก็ใช้คำสั่ง text นะครับ text โชว์อะไร โชว์ค่า i เพราะว่าเราเก็บไว้ในตัวแปร i เมื่อกี้นะครับ ที่ พิกัดนะครับ สิบ หกสิบ นะ x y อันนี้เป็นพิกัด x y นะครับ นะกดรันนะฮะ อ่าก็จะเห็นว่ามันโชว์ค่าแล้วนะครับนะโชว์ค่าแบบนี้นะถ้าเกิดเราหมุนขึ้นไปนะครับ ก็จะ โชว์ค่าของอตัว ค่าที่อ่านได้นะครับ สูงสุดเป็น หนึ่งพันยี่สิบสาม นะครับ ก็เหมือนกับการ การที่เราทดลองบน Arduino นะฮะ อ่ะทีนี้ นอกนั้นก็คงเสร็จแล้วครับนะตอนนี้ เราสามารถนำค่าที่อ่านได้เนี่ยเอามาเขียนเป็นกราฟิกบนคอมพิวเตอร์ได้แล้ว ที่เหลือก็คือแต่งให้สวยแล้วครับนะแต่งให้สวยนะ ผมจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน สีสีของกราฟเนี่ยให้มันเป็นสี สีแดงนะครับ สีแดงมันอยู่ตรงนี้นะครับนะ เราไปที่ Setup นะครับ ไปที่ Setup นะ ผมลบ Hello ตรงนี้ออกนะครับนะ ก็ fill นะครับ fill ใช้คำสั่ง fill นะ ตัวเลขที่อยู่ข้างในเนี่ยก็คือ อาร์ จี บี นะสีแดงเป็นศูนย์สี อาร์ จี บี นะ G ผมอยากจะให้มันเป็นสีแดงนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็น R ก็ต้องเป็น สองห้าห้านะ ศูนย์นะครับ แล้วก็ศูนย์ อาร์ จี บี นะ ลองลองรันลองดูนะฮะ ปึ๊บแน่เห็นไหมก็จะเป็นสีแดงแล้วนะครับ เป็น อาร์ จี บี นะ ตรงนี้ถ้าเกิดเราปรับตรงนี้นะครับนะ อยากจะได้สีน้ำเงินนะครับนะสีน้ำเงินก็อยู่ตรงนี้นะฮะ อยากได้สีเขียวอ่ะสีเขียวน่าจะตัดกับสีดำนะครับ สีเขียวตรงนี้ปรับตรงนี้เป็นสองห้าห้านะครับ นะ เราก็จะได้เป็นสีเขียวขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับอ่าสีเขียว อาร์ จี บี นั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้ นะ ใส่ขอบนิดนึงนะ อ่าตอนนี้เป็นขั้นตอนการแต่งรูปแล้วนะ การแต่งกราฟนะครับ stroke สองห้าห้านะ stroke ก็คือเส้นขอบนะครับ ถ้าใครที่เคยใช้โปรแกรมพวกกราฟิกพวก Illustrator เนี่ยก็จะเข้าใจตรงนี้ดีนะครับ ก็คือจะมี fill กับ stroke stroke ก็คือเส้นขอบนะครับ สังเกตว่าเส้นขอบของเราเนี่ยจะเป็นสีขาวตอนนี้นะฮะหลุด โอเคอ่าตอนนี้ กราฟของเราก็จะสวยขึ้นนิดนึงนะครับ ตรงตัวเลขนะครับผมจะกำหนดขนาดให้มันใหญ่ขึ้นนะครับตรงตัวเลข analog value ตรงนี้นะฮะ analog value ค่าที่อ่านได้ตรงนี้ผมเซต text size text size นะครับ text size เป็น ยี่สิบสี่ ก็คือกำหนดขนาดให้ตัวหนังสือมันใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ กดรันลองดูนะครับ เวลาเราเขียนโปรแกรมเรากลัวนะครับว่าจะต้องรันหลายรอบนะครับไม่เป็นไรนะครับนะ ถ้าเกิดเราเขียนรวดรวดเดียวจบเนี้ยมันจะงงนะครับนะ ตอนนี้ตัวหนังสือใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ แต่ผมอยากจะให้ คำว่า analog นี่มันเล็กนะครับ analog เล็กนะ ก็ไปเซตนะครับเซต text size ตรงนี้ขนาดตัวหนังสือเป็นสักสิบสี่นะก่อนหน้าก่อนหน้าคำว่า analog นะครับนะก่อนหน้าคำว่า analog พอจะเขียนค่าตัวเลขนะฮะก็ค่อยเซตเป็นยี่สิบสี่นะตอนนี้เราจะได้ตัวเลขขนาดใหญ่กว่านะครับนะเราลองรันลองดู โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะ อ่ะทีนี้ เราจะเขียนสเกลด้านล่างนะครับคล้ายๆกับเป็นไม้บรรทัดนะคล้ายๆกับเป็นไม้บรรทัดเขียนสเกลด้านล่าง นะเขียนสเกลด้านล่างเราจะใช้คำสั่ง for นะฮะ for ก็คือเป็นคำสั่งที่ใช้ในการวนลูปนะครับ ใช้ j นะครับ j ที่หนึ่งร้อยนะครับเริ่มต้นเป็นหนึ่งร้อย j น้อยกว่า หนึ่งพันสามร้อย นะครับนะ j เท่ากับ j บวกหนึ่งร้อยอ่ะเราจะเขียนไม้บรรทัด ทีละหนึ่งร้อยพิกเซลนะครับนะเดี๋ยวเราลองดูนะครับ เราจะใช้คำสั่ง line เป็นคำสั่งในการเขียนเส้นนะ j นะพิกัด x เริ่มที่ j นะ y ที่เจ็ดสิบนะ j อันนี้แปดสิบ นะอันนี้จะเป็นจุดนะครับนะเส้นเกิดจากจุดสองจุดเชื่อมต่อกันนะครับ j เจ็ดสิบ ตรงนี้คือจุดแรกนะครับพิกัด x y นะไปเรียนต้องต้องไปดูเรื่องจุดนะครับอันนี้เป็นจุดที่สองนะครับ เดี๋ยวเรา ลองรันลองดูก่อนนะครับ ตอนนี้เราเราก็จะได้สเกลนะครับสเกลมาแล้วนะ อาจจะงงนะครับมันจะเป็นการวาดรูปด้วยโค้ดนะครับเป็นการวาดรูปด้วยโค้ดนะตอนนี้ได้สเกลสเกลมาแล้วนะทีนี้สเกลแต่ละขีดเนี่ยเราก็ใส่ตัวเลขกำกับให้มันนะครับนะใส่ตัวเลขกำกับให้มัน เราก็ใช้คำสั่ง text นะครับ text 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 เขียนอะไรลงไปก็คือไอ้ตัว j นะ j J เริ่มต้นที่ตรงไหนก็คือ J นะเออพิกัด J นะ แล้วก็ หนึ่งร้อยอ่ะอันนี้เป็น x y พิกัด x y นะครับ ลองรันลองดูนะครับ จะงงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นการ วาดรูปด้วยโค้ดนะครับ วาดรูปด้วยโค้ด อาจจะต้องไปเขียนแล้วก็ทดลองแต่ละคำสั่งลองดูนะครับ แบบนี้นะฮะเต็มที่ หนึ่งพันยี่สิบสาม นะฮะมันก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับนะหัวผมบังใช่ไหมครับนะ นะ ลดลงไปนะครับ ลดลงไป นะ แบบนี้อ่ะสิ้นสุดที่ศูนย์นะครับ โอเค นะก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็เราก็สามารถที่จะ ดึงค่านะครับ Analog นะครับ แล้วก็มาโชว์บนคอมพิวเตอร์ได้ โดยใช้โปรแกรม Processing นะครับ โปรแกรม Processing เนี่ยมันประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายนะครับนะไม่จำเป็นจะต้องเป็น กราฟแท่งแบบนี้นะครับ เป็นกราฟเส้นอะไรเยอะแยะมากมากมายนะครับ มันสามารถ ทำงานได้หลากหลาย แม้กระทั่งการประมวลผลภาพนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ไปได้ไปลงลึกมันนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะฮะ ก็ จะเป็นคร่าวๆนะครับว่าเราสามารถนะใช้โปรแกรมที่เป็นลักษณะของของฟรีนะฮะ Arduino ก็ของฟรีนะ Processing ก็ของฟรี แล้วจับมันมา featuring กันแบบนี้นะฮะก็กลายเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจแบบนี้ได้นะครับนะก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ผมคิดว่าเป็นพวกหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยที่มันต้องอ ดูผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็สามารถใช้โปรแกรมพวกนี้ไปไปไปเขียนประยุกต์ใช้งานได้นะครับ ต้องเข้าใจเรื่องของพิกัดนะครับในทางคณิตศาสตร์นะครับ x y นะเห็นไหมว่าคณิตศาสตร์เนี่ยมันเอามาใช้ในคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เรื่อง x กับ y น่าจะเรียนตั้งแต่ตอนม หนึ่ง ม สอง นะครับนะแล้วก็ พิกัดฉากระบบพิกัดฉากเนี่ยแหละฮะน่าจะใช้ความรู้คณิตศาสตร์ประมาณนี้ครับเรื่องพิกัดนะแล้วก็จากนั้นก็ใช้ความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์แล้วแหละมาเขียนโปรแกรมนะครับ ก็เชื่อว่าจะทำให้เข้าใจโปรแกรมพวกนี้ไม่ยากมากนะครับ ก็ถ้าเกิดสงสัยนะครับสามารถสอบถามกันมาได้ทางเพจนะครับนะ